รับเข้าสู่ช่องสลิดพาวเวอร์ ทัด แล้ววันนี้ก็คือซีรีส์ Toilet Tower Defense ภาค 2 EP ที่ 1 แล้วก็ ภารกิจก็คือ แล้วสลิดก็เปิดโหวตไปนะ แล้วก็ ท่านผู้ชมก็ เลือกโหวต ภารกิจสุดยาก สุดยากนะ ถ้าสลิดทำไม่สำเร็จสลิดจะกลายเป็น สลิด พาวเวอร์ด็อกนะ <laughs> สลิดจะกลายเป็นสลิดพาวเวอร์ด็อกเซนนะ แล้วก็ ไปลงกันเลย แล้วภารกิจก็คือ ลงเอเลตไม่ใช่ถึง wave ที่52อ่ะ ก็ไปลงกันเลย แล้วเพชรเหลือ500เนี่ย ก็คือ ไม่ได้ใช้ โอเค เราวางกิเลเซอร์ไว้ตรงนี้กันนะ โอเคเรา auto skip wave ไปถึง wave ที่20ปึ๊บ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 ปั๊บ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 ปึ๊บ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 โอเค น้องเซนต้าตัวแรกปึ๊บ เอ้าไม่ถึง wave 3โม เสียดายเลย ไม่ทันขึ้น wave 3โอเค นี่ครบ โอเค รอด หวุดหวิดมาก ไม่หวุดหวิดหรอกคือง่ายมากด้วย auto skip มาถึง wave 5โดยใช้กีเลเซอร์ อ่ะแล้วมันก็จะมีข้อแม้นะ วางกีเลเซอร์ได้แค่2ตัว แล้วก็ วางแอสโตได้แค่5วางแอสโตได้แค่5ตัววางตัวนี้ได้แค่1ตัวแล้วก็วางตัวนี้ได้แค่3ตัวได้เท่านั้นนะ เดี๋ยวเราจะ ห้ามทำผิดกฎนะ ถ้าทำผิดกฎแล้วก็กลายเป็นจุด เป็น power dog เหมือนกันนะทำผิดกฎเนี่ย ขายตัวคือ นับล้นเลย อ่ะตอนนี้มันถึงเว็บที่ 11กันแล้ว กิกี้ กิกี้เราอยู่ตรงนี้นะ กิกี้อยู่ตรงนี้ ไม่เกี่ยวจากระยะไกล รับ ระวังตัวนี้เลย ทิ้งก่อน จะวางแบบ3คู่ตรงนี้เลยนะ 1ตรงนี้2ตรงนี้3ตรงนี้ คิดไว้มาแล้ววางตัวน่ะนี้ก่อนนะ ตัวที่ถูกสุดก่อน <laughs> ระวังตัวนี้ได้แค่3ตัวใช่ป่ะวางตัวนี้ได้แค่1ตัววางตัวนี้ได้แค่5ตัว ก็น่าจะง่ายถ้าไม่ออโต้คลิปเนาะ ก็กด แต่เราเพิ่มกดมาเล่นดีกว่า ต้องออโต้ ตลอดเวลา นี่ นี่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  ตอนนี้มาถึงเวฟที่ 7แล้วแบบออโต้อย่างเดียวเลยนะ ก็คือเราต้ แบบ auto skip ตลอดเวลาไม่รู้ว่า ผมต้องตัน auto skip เก็บอันนี้ให้ตันก่อน ไม่ใช้ โอเค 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 ยิง ยิง ยิงไป ยิง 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 ยิงไป ยิงไป ยิง โอ้โห เลือดเร็วมาก นี่ใช้มีดเลยอะ ขั้นต่อไปใช้มีดใช่ป่ะ จำได้อยู่ ปึ๊บ โอ้ ใช้มีด นี่ใช้มีด สลิดเคยใช้แล้วนะ โอ้โห รถมาแล้ว ปึ๊บ โอเค เก็บให้ตัน เก็บให้ตันหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ย auto skip กดเราคือ auto skip เราไม่กดเนาะ auto skip ใช้แค่2ตัวมาถึง wave 22อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยครับ แค่2ตัวถึง wave 22นี่มัน สุดแปลก โอ้โห ผมปามีดอย่างเมามันปามีดอย่างเมามัน อัปเกรดตัวนี้ให้เต็ม มันก็ยากจริงนะ เพราะว่ามันก็จะมีหลับด้วยไง แล้วไม่เอาตัวหมอมา เอาบทได้เอาตัวหมอมา โห แต่ก็ชิวๆ ชิวๆอยู่ ชิวๆอยู่ อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก ชิวๆอยู่ อุ้ย เดี๋ยวปิด auto skip ทำไม <laughs> เฮ้ย อยู่หน้าสุดก็ต้องเป็นแอสโซสิ ตรงนี้ก็ต้องเป็นไททันสีนี้มากวางไม่ได้ แอสโซวางไม่ได้อ่ะ แอสโซไว้นี่ได้ปะ ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> ได้ป่าวอ่ะ เออได้อยู่ เราวางอันนี้เพื่อแบบ อุ้ยวางไม่ได้ วางไม่ได้เขาจะมา ทำไม่ได้ เกม นี่ของแอโซ จนถึงเวฟที่27เวฟที่28ก็ยังรอดมาอยู่เหมือนเดิมเนอะ เวฟที่28อีกไม่กี่เวฟแล้ว จำได้ว่าตัวนี้วางได้แค่2ตัวใช่ป่ะ ได้แค่2ตัว ได้ แต่จริงๆแล้วมันวางได้แค่4ตัวนะ ไม่ใช่ มันวางได้จำกัดนะมันวางจำกัดได้นะ ทุกวันนี้แบบบางครั้งตัวนี้มันเกิดจำกัด แอดมินทำได้อย่างเดียว อุ้ยเลือดไหลน้ำ เลือดไหลเป็นน้ำอ่ะ โห โหดูเดือดดูเดือดมาก ชึบ เกต เกต ขอโทษ โอ้โหใช่ค่ะ ไม่ไหวนะ เฮ้ย งั้นตัดข้อหนึ่งไว้แล้วกันเดี๋ยวไม่ไหว ข้อหนึ่งไปก็ไม่มีประโยชน์ งั้นต้องทำอย่างนี้แหละก็คือ เอาตัวนี้แล้วก็ เอ้า แล้วมัน โอ้โหนึกว่าจะเอาตัวกันหลับมานะเนี่ย โอ้ หลับเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยหลับ หลับแล้วก็หลับอีกโอ้ย เราแหกกฎเลย แหกกฎทุกอย่างไม่เป็นไร เราว่า สลิดว่าเราไม่รอดแล้วแหละ ว่า แต่ แบบว่า ถ้า สลิดตั้งกฎลับไว้มา ห้ามไม่เกิน wave 20 จึ๊บ โอ้วางแล้วอัปเกรด ถ้าแบบตรงนี้ขึ้นว่าเกินไม่ wave 20คือแบบน้อยกว่า wave 20แพ้เลย 30โอ้ เยอะกว่า wave 20ก็ อุ้ย ทำก็ได้ สลิดจะกลายเป็นสลิด power dog ไม่รู้เนี่ย ปัญหามาทำไมก็ไม่รู้ อ่ะ สลิดไปเปลี่ยนแปลงเป็นสลิด power dog สลิดมาแล้วสลิดกลายเป็นสลิด power dog <laughs> สลิดกลายเป็นสลิด power dog แล้ว สลิดกลายเป็นสลิด power dog แล้วก็คือ เดี๋ยวถ้าสลิดมีเวลาเล่นสลิดจะไปเล่นแก้ตัวนะ แล้วก็จะมาถ่ายรูป แล้วก็จะมาถ่ายรูปให้ คุณผู้ชมดูนะ ว่าสลิดถึงเวฟ50คือพี่สัตว์ พี่สัตว์อะไร ไป คิดว่าเราควรนี้มากกว่านะ ควรมีมิววิ่งอ่ะ ใช่ควรมีมิววิ่ง มันก็รับประคอน ลาไปก่อนกับช่อง Salidpowercat ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ บ๊ายบาย สลิด Power Dog ช่องชื่อ Salidpowercat